สวัสดีค่ะเด็กๆ ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วย บ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหม สัปดาห์ที่ 13 ชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยกัน 2 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ใบงานชิ้นที่ 1 นะคะ อันดับแรกให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล 2/1 นะคะ ส่วนข้างล่างเด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันค่ะ คำสั่งก็บอกว่าลากเส้นพาเด็กขึ้นไปบนห้องใต้หลังคารับของขวัญและระบายสีให้สวยงามค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่เลยค่ะตัวอย่างของคุณครูคุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ แต่เราจะทำยังไงเพื่อให้เด็กสองคนนี้ ไปเอาของขวัญใต้หลังคาได้คะ เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะไปทางไหนกันดี เราเริ่มเดินขึ้นไปแล้วนะคะดูสิ มันจะไปทางไหนได้อีก ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อ้าว เด็กสองคนไปเจอของขวัญแล้วค่ะ บนหลังคามีของขวัญเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมลากเส้นนะคะ พาเพื่อนสองคนนี้ไปเอาของขวัญให้ได้นะคะ เด็กๆมาดูใบงานชิ้นที่2กันนะคะเด็กๆดูซิว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปบ้านให้เด็กๆระบายภาพบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูบ้าน หลังคาบ้าน นะคะหน้าต่างแล้วก็บุคคลที่อยู่ในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่ตัวเราเองแล้วก็น้องนะคะเรามาดูตัวอย่างที่คุณครูระบายสีให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆตรงนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยถ้าเด็กๆไม่อยากระบายสีเหมือนของคุณครูก็ได้ค่ะไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญที่คุณครูขีดเส้นตรงนี้ด้านล่างนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อ ของตัวเองแล้วก็ชั้นอนุบาล2ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็มี ตัวอย่างนะคะวิธีการทำบ้านพับบ้านนะคะเป็นรูปบ้านให้เด็กๆดูด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆได้ใบงานรูปภาพบ้านไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆมาเขียนชื่อของตัวเองตรงนี้นะคะ จะได้รู้ว่าเป็นของใครเมื่อเด็กๆเอามาส่งคุณครู ชื่อนามสกุล นะคะ เขียนให้เรียบร้อย ชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ เขียนไปให้เรียบร้อยเลย เด็กๆเขียนชั้นด้วยก็ได้นะคะอ2/1ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาสีมาระบายเลยค่ะ ระบายรูปภาพนะคะ ตามคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ดูในการระบายสีรูปภาพนะคะ ว่าเด็กๆจะระบาย บ้านยังไงนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วดูตัวอย่าง เอาแต่ที่เด็กๆชอบว่าเด็กๆจะตกแต่งบ้านทาสีบ้านของตัวเองยังไง เด็กๆก็ระบายสีให้เสร็จนะคะ ทยอย ค่อยๆระบายสีนะคะ เด็กๆจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ นะคะ แต่เด็กๆต้องตั้งใจทำนิดนึงนะคะ เด็กๆจะได้บ้านที่สวย เดี๋ยวเวลาเรามาตัดกระดาษ เราจะดูว่า ด้านหน้าและด้านหลังของบ้านของเราเป็นสีอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆก็ระบายสีไปเลยค่ะ ระบายให้หมดนะคะ เราจะระบายสีพื้นบ้านยังไง หลังคาบ้านของนักเรียนจะเป็นสีอะไรได้หมดเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ให้เด็กๆระบายสีเข้มๆหน่อย เพื่อที่บ้านของนักเรียนจะได้สวยๆนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ เด็กๆ อย่าออกนอกกรอบนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยนะคะ ระบายไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆอยากได้บ้านหลังคาสีอะไร เอาไว้บางคนบอกว่า หลังคา สีฟ้าสีน้ำเงินได้หมดเลยค่ะ ขอบตรงนี้เด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ พื้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดออกนะคะ เราต้องพับแล้วก็ ติดกาว ไปเรื่อยๆนะคะ หลังคาบ้านของคุณครูก็จะเสร็จแล้วนะคะ ระบายให้เข้มๆเลยนะคะ เด็กๆ หลังคาบ้านของครูเสร็จแล้ว มาอีกฝั่งนี้ค่ะ คุณครูระบายสีเสร็จแล้วค่ะเด็กๆสวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการตัดค่ะเด็กๆมาดูตามเลยนะคะเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้ว เราก็เริ่มตัดนะคะ นี่เลยค่ะตัดตามนี้เลยนะคะเด็กๆค่อยๆตัดนะคะ ตามแบบของเขาเลยนะคะตามแบบของเขาเลย ขอบตรงนี้เดี๋ยวเราไว้พับนะคะ ตัดออกเลย เข้ามุมอีกนิดนะคะลูก เด็กๆตัดตามเส้นสีดำนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราพับเข้าเราจะต้องติดกาวด้วยนะคะ เด็กๆอย่าตัดเข้าไปข้างในเยอะนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราพับแล้วก็ติดกาว จะไม่สวยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เด็กๆดูนะ ตรงนี้เราก็ต้องตัดให้ขาดตรงนี้นะคะเชื่อมมานิดนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องพับอีกนะคะ ค่อยๆตัดนะคะเด็กๆค่อยๆใช้กรรไกรนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะเริ่มใช้กรรไกรกันได้แล้วนะคะเพราะว่าเรามีใบงานที่มีการตัดกระดาษหลายชิ้นงานแล้วเด็กๆน่าจะเริ่มคล่องกันแล้วนะคะ ค่อยๆตัดนะคะลูก ใจเย็นๆนิดนึง ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยดูน้องตัดด้วยนะคะผู้ปกครอง ให้กำลังใจน้องนิดนึง ใครจะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดู วิธีการพับ แล้วก็ ติดกาวนะคะทากาว ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ เด็กดูนะว่า เมื่อเด็กๆตัดกระดาษเสร็จแล้ว ชิ้นงานของเด็กๆจะเหมือนของคุณครูไหมนะคะเรามาดูกันค่ะ ตัดให้เข้าข้างในนิดนึงนะคะ ใกล้แล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการพับแล้วก็ ติดกาวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เราจะได้แบบนี้นะคะ ทีเนี้ยที่ขาวๆ ที่มันโผล่ออกมาแบบนี้ เด็กๆ พับเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องพับเข้านะคะมาดู พับนิดนึง อันนี้นะคะ พับเลยค่ะ พับไว้ก่อนนะคะ พับเข้า เดี๋ยวเรามีการติดกระดาษ ติดกาวค่ะ ครูเตรียมกาวไว้แล้วนะคะ เราไว้ติดกาว เด็กๆกรีดนิดนึงนะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะ ที่เป็นกระดาษพื้นขาวๆนะคะ เด็กๆพับเข้าให้หมดเลยนะคะ พับแบบนี้นะคะ แบบนี้มีตรงไหนอีก ตรงนี้พับแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เอาอีกอันเลย นี่ พับหักเข้าข้างในนะคะ ให้พอดีกับเส้นสีดำ นี่ก็เหมือนกัน พับเข้ามาค่ะ ครบหรือยังคะเด็กๆ เหลืออีกหน่อยนะคะ ที่เราพับแล้ว อันนี้ยังไม่ได้พับนะคะ เด็กๆไล่พับมาให้หมดเลย จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดกาวกัน เราก็มาพับดูซิบ้านของเรา ดูลองดูไหนหน้าบ้านไหนหลังบ้านของเรา ในบ้านเรามีใครบ้าง เรามาดูกันนะคะ อันนี้ ดูนะคะ อันดับแรก เด็กๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นได้รูปตัวบ้านแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่ ในบ้านก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ หน้าบ้านเราก็จะมีประตูแบบนี้ เราก็เริ่มติดกาวเลยค่ะ ติดกาวตรงนี้นะคะ เด็กๆดู กาวไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเด็กๆก็กดลงไปค่ะ กดลงไปเลยนะคะ ให้มันเสมอกัน ให้มันเท่ากันนะคะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอกาวแห้งมันก็จะติดมันไม่หลุดนะคะ นิดนึงแต่ว่าเราใช้มือเบาๆกดลงไปเบาๆนะคะพอเป็นแบบนี้เรามาดูฐานบ้านกันค่ะ ตรงนี้เด็กๆติดกาวเลยนะคะติดกาวเลยค่ะ กาวด้านนี้ที่เราพับเข้ามาเมื่อตะกี้นะคะ เพื่อจะทำเป็นฐานของบ้านนะคะ พื้นบ้านของเรา ซึ่งพื้นบ้านของนักเรียนก็จะมีชื่อ เจ้าของบ้านอยู่นะคะ สมมติอันนี้เป็นของเด็กชายบุญญภู ก็จะเป็นชื่อของเด็กชายบุญญภู บ้านเด็กชายบุญญภูได้แล้วเด็กๆคะ พอได้แบบนี้แล้วตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ติดกาวค่ะ ติดกาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดลงไป นะคะ นี่ค่ะ สองข้างเลย กดลงไปนะคะ นี่ อันนี้ก็ ได้แล้วนะคะ กดลงไปใช้มือเบาๆนะคะ กดลงไปนิดนึง ให้มันแนบ ให้กาวมันชิดแนบกันนะคะ ดันเข้าไปนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ด้านหลังค่ะเด็กๆเรายังไม่ได้ติดกาวเมื่อตะกี้นะ เด็กๆก็ เข้าไปข้างใน ตอนนี้กาวมันยังไม่ติดเท่าไหร่นะ มันยัง ไม่แห้งเท่าไหร่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆก็จะได้บ้าน ไปคนละหนึ่งหลังนะคะ อันนี้ในบ้านของเราก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็มีน้องมีตัวเราเอง ส่วนหน้าบ้านของเราปึ๊บ บ้านของเรา มีอะไรบ้างคะ มีประตูบ้าน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้แล้วนะคะ บ้านหนึ่งหลังของนักเรียน มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ด้วยกัน นักเรียนก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะเนี่ย ถ้าเด็กๆระบายสีสวยนะคะ บ้านของเด็กๆก็จะสวยแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ้านเธอบ้านฉัน เหมือนกันไหม เด็กๆ เมื่อเด็กๆพับเป็นรูปบ้านเสร็จแล้วนะคะ ประดิษฐ์เสร็จแล้วเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพแล้วส่งมาให้คุณครูชมบ้างนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน่วยบ้านเธอบ้านฉันเหมือนกันไหมสัปดาห์ที่ 13 ชั้นอนุบาล 2/1 ก็จบลงไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะใบงาน2ชิ้นงานเด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าทำกันได้นะคะเด็กๆทำสวยๆเลยแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ